สวัสดีครับวิดีโอข้อนี้มีคนถามความเห็นนะครับว่าช่วงนี้เนี่ยราคาเนื้อหมูเนี่ยแพงขึ้นเยอะมากเราควรที่จะไปลงทุนซื้อหุ้นของบริษัทอย่าง CPF ซึ่งเป็นผู้ผลิตเนื้อหมูรายใหญ่ของประเทศไทยและน่าจะได้ประโยชน์จากเรื่องนี้หรือเปล่าคำตอบคือผมว่าไม่ควรครับสำหรับผมเนี่ยเวลาที่บริษัทอะไรสักบริษัทหนึ่งได้รับประโยชน์จากเหตุการณ์ที่มันเป็นเหตุการณ์ชั่วคราวเนี่ยหมายความว่าโอเคแหละผลประกอบการมันอาจจะดีขึ้นจริงนะแต่ว่ามันดีขึ้นแบบชั่วคราวด้วยสักพักพอเหตุการณ์นั้นผ่านไปผลประกอบการที่มันดีขึ้นก็จะแย่ลงกลับเข้าไปอยู่ในสภาพเดิมและราคาหุ้นก็เหมือนกันครับมันอาจจะสูงขึ้นในช่วงที่มันแบบได้รับประโยชน์ช่วงสั้นๆแต่พอเวลาผ่านไปพอเรื่องจบเนี่ยราคาหุ้นมันก็จะ drop กลับไปอยู่ที่เดิมอย่างเคสกรณีเนื้อหมูแพงเนี่ยผมว่ามันก็เข้าข่ายเหตุการณ์ชั่วคราวนะคือมันจะแพงด้วยเพราะเหตุผลแบบมีโรคระบาดก็เลยทำให้ supply มันน้อยลงหรือว่ามันจะเป็นเพราะว่าแบบต้นทุนการเลี้ยงหมูแพงขึ้นเพราะว่า feed ราคาแพงขึ้นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่ต้องเข้าใจว่าไอ้ปัจจัยแบบนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นอะไรที่อยู่ถาวรนะครับโรคระบาดก็ไม่ได้ระบาดไปตลอด CPF อาจจะกำไรแบบก้าวกระโดดจริงปีนี้เราอาจจะเดาถูกก็ได้นะครับแต่ไอ้กำไรที่มันดีขึ้นมาแบบนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นแบบนั้นไปตลอดไงและในเมื่อเราเห็นอยู่แล้วว่าปลายทางข้างหน้าเนี่ยถ้ามันกลับเข้าสู่สภาวะปกตินะบริษัทก็จะกำไร drop ลงกลับเข้าสู่สภาวะปกติเช่นเดียวกันนะราคาหุ้นมันก็จะเป็นแบบเดียวกันนะครับมันก็อาจจะสูงขึ้นไปแล้วสักพักมันก็จะ drop ลงมาคือเราเห็นปลายทางอยู่แล้วว่ามันจะจบแบบนี้นะเหมือนกับเคสของอย่างไอ้บริษัทที่ทำถุงมือแพทย์ของโควิดอย่างเงี้ยนะครับโอเคช่วงที่ผ่านมาก่อนโควิดก็ขายได้ระดับหนึ่งใช่ไหมพอช่วงโควิดเนี่ยโอ้โหแบบความต้องการเนี่ยพุ่งแบบ กำไรแบบดีมากอย่างบริษัทที่อย่างชื่อ Top Glove ในมาเลนะครับหรือศรีตรังโกลฟของประเทศไทยเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าผลกำไรเนี่ยมันดีขึ้นมากเลยในช่วงปีโควิดแต่คำถามก็คือว่าถึงจุดนึงเนี่ยถ้าเกิดว่าโควิดมันจบไปแล้วอ่ะเลิกระบาดแล้วเลิกซีเรียสแล้ว ความต้องการไอ้ถุงมือแพทย์เนี่ยมันจะสูงผิดปกติไปได้สักกี่ปีนึกออกไหมครับมันก็ถึงจุดนึงมันก็จะกลับเข้าสู่สภาวะปกติไม่ได้หมายความว่าคนเลิกใช้ถุงมือนะครับถุงมือแพทย์ก็ยังต้องใช้อยู่ถูกไหมแต่สุดท้ายอ่ะมันจะไม่ได้สูงเท่าระดับตอนที่มันเกิดโรคระบาดไงและดังนั้นผลประกอบการก็จะตกลงและราคาหุ้นก็จะ drop ครับมันก็จะเป็นเรื่องปกติคือเราเห็นปลายทางอยู่แล้วมันจะเป็นแบบเนี้ยดังนั้นเนี่ย เราก็ไม่ควรจะไปลงทุนนะแต่ถ้าสมมุติเรารู้สึกว่ายังไงจะต้องแบบซื้อจะต้องลงทุนกับเหตุการณ์แบบนี้ให้ได้เนี่ยงั้นอย่างนั้นเนี่ยหนึ่งเลยก็คือเราต้องเร็วคือเราต้องเข้าไปก่อนคนอื่นหรืออย่างน้อยๆก็ต้องเนิ่นๆนะครับแล้วเราต้องมั่นใจว่าโอเคบริษัทที่เรากำลังซื้อเนี่ยมันได้รับประโยชน์จากเหตุการณ์ผิดปกตินี้จริงๆนะครับก่อนที่มันผลประกอบการมันจะเริ่มฟ้องว่าโอ้โหมันแบบกำไรดีมากเลยเนี่ยเราต้องแบบเข้าไปก่อนแหละนะครับแล้วเราก็ต้องเร็วในฐานะที่ว่าเราต้องออกเร็วด้วยนะคือเราต้องอย่าอยู่นานเกินไปอ่ะในเมื่อเราก็มีความเข้าใจอยู่แล้วไงว่าเรื่องนี้มันเป็นเหตุการณ์ชั่วคราวเดี๋ยวสักพักหนึ่งผลประกอบการมันต้อง drop กลับลงมารู้อยู่แล้วว่าราคาหุ้นยังไงก็ต้อง drop กลับลงมาเราก็ต้องอย่า อย่าถือยาวเกินไปครับก็คือเราต้องรีบออกนิดนึงนะครับถ้าเราจะลงทุนประเภทแบบนี้นะซึ่งโดยส่วนตัวเนี่ยผมก็ไม่ค่อยสนับสนุนเท่าไหร่นะครับแล้วก็ไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่คือมันเหมือนเป็นเกมประเภทที่เราจะต้องมาแบบเดาใจคนอื่นต้องวัดใจกันดูซิว่าเอ้ยมันจะ peak ตรงไหนมันจะเริ่มแบบ drop เมื่อไหร่แบบลุกช้าจ่ายรอบวงอะไรลักษณะอย่างเงี้ยนะครับซึ่งผมมองว่ามันไม่ค่อย work เท่าไหร่สำหรับคนที่เป็นนักเรียนของเราเนี่ยผมก็ย้ำเสมอเนาะว่าเราต้องฉวยโอกาสแต่เราไม่ได้ฉวยโอกาสประเภทแบบบริษัทที่มันดีชั่วคราวแล้วพอเวลาผ่านไปแล้วมันแย่แบบนี้มันไม่ใช่โอกาสไงโอกาสที่เราต้องการเนี่ยคือเคสของแย่ชั่วคราวครับเราต้องการเหตุการณ์ประเภทที่มันทำให้บริษัทเนี่ยมีผลประกอบการแย่เลวร้ายชั่วคราวแล้วคนตกใจแล้วเราก็ฉวยจังหวะซื้อในเวลานั้นโอเคไหมครับเราฉวยจังหวะ moment แบบนั้นไม่ใช่เคสดีชั่วคราวนะครับเราต้องการที่จะเป็นคนที่หัวเราะทีหลังไงเป็นคนที่ชนะณตอนจบ นะครับดังนั้นสรุปนะครับสำหรับคำถามที่ถามว่าเนื้อหมูแพงช่วงนี้ CPF น่าจะได้รับประโยชน์เราควรที่จะลงทุนในหุ้น CPF ไหมคำตอบสำหรับผมเลยก็คือไม่ แต่ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าคุณอยากลงทุนจริงๆเนี่ยคุณก็แค่ต้องตระหนักเอาไว้ว่าไอเหตุการณ์ชั่วคราวเนี่ยที่มันทำให้มันดีมันก็ดีอยู่ชั่วคราวนะมันไม่มีทางดีไปเรื่อยๆนะครับถ้าคุณจะซื้อจริงๆเนี่ยคุณต้องตระหนักแล้วคุณก็ต้องออกให้ทัน คืออย่าเผลอไปลงทุนระยะยาวกับปัจจัยที่มันดีชั่วคราวอะครับ วิดีโอนี้จบลงเพียงเท่านี้ถ้ารู้สึกว่าเนื้อหามันเกิดประโยชน์สำหรับคุณก็ฝากกดไลค์แล้วก็แบ่งปันแชร์มันต่อไปด้วยให้มันไปเกิดประโยชน์กับคนอื่นนะครับนอกเหนือจากนั้นถ้าเกิดต้องการที่จะดูวิดีโอย้อนหลังของเราหรือติดตามวิดีโอใหม่ๆของเราก็ทำได้บน Facebook กับ YouTube Smart Stock Investment แล้วสำหรับคนที่ตั้งใจจะลงทุนด้วยตัวเองจริงจังและกำลังศึกษาหาความรู้อยู่ผมขออนุญาตโปรโมทนิดนึงตอนนี้เรามีหลักสูตรที่เราสร้างขึ้นมาเพื่อสร้างให้คนที่เรียนเนี่ยลงทุนชนะตลาดโดยใช้วิธีแบบเดียวกับที่เราทำคุณจะได้ไม่ต้องเสี่ยงเสียเงินเสียเวลางมหาวิธีการลองผิดลองถูกด้วยตัวเองและเรามีให้ทดลองเรียนฟรีด้วยรายละเอียดเนี่ยจะอยู่บนเว็บซึ่งเราทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างแล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีครับ